การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ด้านการเงินของคนวันพฤหัสจะเป็นอย่างไร พี่ดานิเปิดไพ่ให้กำลังใจคนวันพฤหัสนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้กดสี่เหลี่ยม เก็บไว้ดูได้เลยนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ สำหรับคนวันพฤหัสคุณรู้ไหมคะ คุณเป็นสุดยอดนักขายมือโปรเลยนะคะ คุณเป็นนักขายผู้ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงด้านการเงินของคุณมันจะจะมาจากการขายของคุณค่ะคุณจะประสบความสำเร็จในการขาย คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ คุณจะได้เปอร์เซ็นต์สูงสุดจากการขายของคุณค่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเชื่อมั่นในคำพูดของคุณ คุณจะต้องเชื่อมั่นในทักษะการขายของคุณค่ะ คุณอย่าเอาความรู้สึก หรืออารมณ์ข้างในใจของคุณอะมาเป็นอุปสรรคในการขายของคุณค่ะ คุณอย่าเอาความไม่แน่ใจในตัวเอง อย่าเอาความกังวลว่าเขาจะซื้อไหมนะ มันจะพูดแบบนี้ดีไหมนะ มันจะขายได้ไหมนะ เขาจะใช้ดีไหมนะ อย่าเอาความรู้สึกแบบนี้มาใส่ในใจของคุณ มาใส่ในความคิดของคุณค่ะ มันไร้ประโยชน์ คุณจะต้องขายบนความเชื่อมั่นของคุณ ในตัวตนของคุณค่ะ ขายไปเลย คนเขารอคุณอยู่ เขาอยากจะซื้อสินค้าจากคุณค่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องพูด ให้เขาเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ ในคำพูดของคุณค่ะ เขาไม่ได้เชื่อมั่นจากสินค้าที่คุณขาย แต่เขาจะเชื่อมั่นว่าคุณน่ะเอาสิ่งดีๆไปมอบให้กับเขาค่ะ คุณกำลังจะได้รับกำไรก้อนใหญ่จากการขายของคุณนะคะ ก็ขออวยพรให้คนวันพฤหัสร่ำรวยจากการขาย เป็นเศรษฐีจากการขาย ขอให้คนวันพฤหัสโชคดีค่ะ